ดราม่ากันเพียบเลยครับ เอามา มาแกะยำกระสอบครับว่าจะเยอะแค่ไหนเชียร์
แต่บอกเลยว่าโคตรหนักเลยครับ
มันจะไม่หนักได้ยังไงดูดิตักหล่นตักหล่นยังไม่พอไม่ยอมกันเลยทีเดียวเชียร์ตักเผื่อไว้กินชาติหน้ากันเลยฮะคลิปแรกที่นนท์วันไลท์มาถ่ายเนี่ยคนดูหลายล้านทุกแพลตฟอร์มเลยครับครั้งที่แล้วชั่งกิโลดูมันหนักหลายโลอยู่นะกับยำลูกชิ้นครับที่ชาวเน็ตให้ฉายาว่ายำกระสอบน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดนะจัดเทไปเลย 2 ถุง ปกติธรรมดา 65 บาทก็เยอะอยู่นะครับและนี่คือ 100 พิเศษนะเอาตรงๆนะครับกินได้เกือบ 10 คนเลยนะผมขออนุญาตใช้ที่คีบนะเพราะว่าตะเกียบกับช้อนเนี่ยมันเล็กเกินครับคีบแบบนี้มันสะใจดีฮะท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับย้อนกลับเข้าไปดูในช่องเลย ไปดูตอนพี่เขาตักเอาตักเอาตักจนล้นน่ะผลที่ได้ก็ตามกะละมังเนี่ยแหละครับบางคนก็บอกว่าพี่เขาเปิดร้านไม่จริงหรอกเขาเปิดทำคอนเทนต์เฉยๆแล้วก็ปิดไม่ใช่นะครับทุกวันนี้เขาก็เปิดนะมีลูกค้าประจำอยู่เยอะอยู่นะและเขาไม่ได้จ้างนนท์วันไลท์นะครับผมผ่านไปเจอแล้วก็ถ่ายดูมันแปลกดีฮะจริงๆจะมีเส้นมาม่าด้วยยังไม่ได้ลองเหมือนกันเอาตรงๆถ้าไม่คิดมากกินเพื่ออิ่มมากินได้ครับโอเคเลยและก็เหมาะกับสั่งไปกินกับเพื่อนครับเวลาสังสรรค์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่แปลกครับในอยุธยานะใครอยากไปลองก็ปักหมุดร้านอาหารครัวลุงโหนกครับ
ว่าแต่กินชาตินี้แล้วหมดชาติไหนวะเนี่ย
มันเยอะมากแบบตะโกนเลยอะ